안녕하세요 วันนี้เราจะพาทุกคนมาทานอาหารเกาหลี Tudari เป็นหม้อไฟเกาหลีสไตล์รสจัดจ้านนะครับตั้งอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์ชั้น G ภายในร้านมีเมนูสไตล์เกาหลีแท้ๆเลย พร้อมเสิร์ฟถึงปากสาวกอาหารเกาหลีแล้วต้องมากับเมนูเด็ดกับทางร้านนะครับต็อกโบกีซีฟู้ดและเมนูของทอดของเขาสไตล์อันยองก็มีให้เลือกมากกว่า 100 เมนูใช่แล้วล่ะครับตอนนี้เราอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์ใครที่ยังไม่เคยทานอาหารเกาหลีแท้ๆนะ ต้องบอกเลยว่าต้องมาลองทานดู ที่นี่เขามีเริ่มต้นราคาหลักสิบและไต่ไปถึงขั้น advance ราคาหลักร้อยเรียกได้ว่ากินคุ้มๆเตรียมแบงค์เทามีทอนนะเออให้เวลาเอาของอร่อยเข้าปากแล้วนะครับเริ่มต้นด้วยคิมบับสูตรเด็ดนะครับของทางร้านข้าวมีลักษณะเหนียวนุ่มเครื่องแน่นจิ้มกับซอสสไตล์เกาหลีอร่อยสุดๆไปเลย และก็มาถึงเมนูเด็ดของวันนี้แล้วนะทุกคน ชินดังดงด็อกบอกกีซีฟู้ดนะครับเริ่มต้นด้วยการเทน้ำเข้าไปเปิดไฟและคลุกเคล้าซอสชินดังดงให้เข้ากัน รอเดือดพุดๆไปเลย ก็ได้เวลาเขมือบเส้นรามยองเหนียวนุ่มกุ้งปลาหมึก และหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ในซุปชินดันดงรสเผ็ดจัดจ้านเรื่องความเผ็ดได้ถึง3ระดับเลยทุกคน ที่นี่เรามาแต่ตัวไม่ต้องทำเองนะครับเพราะว่าที่นี่เขามีพี่ๆคอยทำให้เขาเรียกที่ว่าสังกุมมะมะน่ารักน่ารักสไตล์ Korea ทำให้เราหมดเลยประหนึ่งว่าเราเป็นองค์รัชทายาทอะไรอย่างนี้ และเมื่อถึงเวลาต็อกบกกีเดือดพล่านแล้วแล้วก็ได้เวลาตักเส้นรามยองขึ้นมาพร้อมด้วยอาหารซีฟู้ดนานาชาติพร้อมตักเข้าปากแล้วล่ะครับ ดูสิทุกคนหน้าตาน่าทานมากเลยให้เยอะขนาดนี้จะกินหมดไหมเนี่ย แล้วก็มาถึงเครื่องดื่มกันบ้างนะครับ วันนี้เราเลือกที่จะดื่มน้ำมะม่วงปั่นรสชาติหวานหอมละมุนลิ้น ได้อรรถรสรสชาติมะม่วงน้ำดอกไม้สุดๆ ดีสุดประทับใจ และตบท้ายด้วยไก่ spicy Cajun wing ราดด้วยซอส spicy Cajun ฉ่ำๆเลยเผ็ดร้อนสะใจ ฝากไว้ด้วยนะทุกคนกับร้าน Tudari สามย่านมิตรทาวน์